สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ Art Imagine นะครับเดี๋ยววันนี้จะมา สาธิตแล้วก็รีวิวน้ำยาเคลือบเงา เคลือบสีรถ เคลือบยาง เคลือบชิ้นดำของยี่ห้อ The King ดูว่า The King เนี่ยตัวเนี้ย ว่าเห็นเขาล่ำลือกันว่า เห็นผลได้ผลดี เงางามนะเดี๋ยววันนี้จะมาลองกับ Xmax ว่า สภาพหลังใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำยา The King Silicone Oil นะฮะ ตัวนี้เป็นแบบนี้นะครับ เอ่อ จำหน่ายน่าจะขวดละสองร้อยประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็มีฟองน้ำแถมมาให้เนาะอ่า เดี๋ยวเราจะมาลองกับ Xmax กันดู อันนี้เพิ่งล้างเสร็จ เป็นสีด้านๆเดี๋ยวเราไปลองดูว่าหลังจากใช้เอ้ยหลังจากเคลือบเงาไปแล้วเนี่ย สีมันจะ มีมิติขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ มีมิติขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า เงาดำกว่าเดิมหรือเปล่าเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับ ก็ในส่วนของวิธีใช้งานนั้นก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่ ฉีดสเปรย์ตัวนี้ก็มีหัวสเปรย์มาให้ ฉีดสเปรย์แล้วก็ใช้ฟองน้ำลูบนะครับ ลูบไปทั่วลูบเบาๆเนาะเพียงเท่านี้ก็จะ เพียงเท่านี้ขั้นสองขั้นตอนง่ายๆฉีดแล้วก็ลูบแค่นั้นเอง นะครับ โอเค ก็ลูบ จะสีด้านสีเงาก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวฟองน้ำค่อนข้างแข็งอยู่นะ ยังไม่ค่อย จากครั้งแรกที่ลองใช้ผมคิดว่า ใช้กับสีด้านค่อนข้างใช้ยากนะมันเป็นคราบ เป็นคราบน้ำ เป็นคราบน้ำยานะ เราต้องค่อยๆลูบอ่ะ ส่วนถ้าเป็นชิ้นดำเป็นไฟเบอร์อย่างเงี้ย เช็ดง่ายครับไม่มีปัญหา ส่วนตามซอกตามมุมนี่ก็เช็ดยากอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ จะจะสังเกตได้ว่า เนี่ยมันก็จะมีคราบน้ำยา ถ้าใช้กับสีด้านนะครับ ถ้าใช้กับสีด้านมันจะมีพวกคราบน้ำยาติดอยู่ แต่เดี๋ยวมันก็จะระเหยไปเองนะ ถ้ามันระเหยไปมันก็ มันก็จะระเหยไปเองแหละในคราบเนี้ยคราบเนี้ยข้างเนี้ย อืมนะครับ ก็เราพยายามลูบให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับ ลูบลงลูบขึ้นเป็นแนวเดียวกัน แบบนี้ อืม พยายามอย่าให้โดนพวก ชิ้นพลาสติกไฟไฟหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมไม่แน่ใจมันจะมีปฏิกิริยากับ พวกชิ้นส่วนไฟหน้าหรือเปล่าเนาะ ประมาณนี้ ส่วนพวกชิ้นดำตรงเนี้ย มันก็เช็ดง่ายเลยนะครับ เช็ดทีเดียวก็ ดำเงาเลยนะครับ อืม เนี่ยชิ้นดำกระจกอะไรเงี้ย ถ้าเช็ดก็ดำสวยเลย ชิ้นดำด้านในอะไรเงี้ย อันนี้ก็เช็ดทีเดียวก็ นั่นเลย แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นดำสีด้านเนี่ยมันต้องลูบเป็นแนวเดียวกัน ลูบขึ้นลูบลงเป็นแนวเดียวกันนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะ เอ่อ สีด้านเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างใช้ค่อนข้างดูแลรักษายากนะ มัน หรือมันเป็นที่น้ำยาไม่รู้ ผมอยากได้ที่แบบเป็นน้ำยาที่เช็ดแล้วมันไม่ทิ้งคราบอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนเจอปัญหาหรือว่า มีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับคอมเมนต์มาได้ว่าสีด้านเนี่ยต้องใช้ แบรนด์ไหนยี่ห้อไหนอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนชุดสีชิ้นดำเนี่ย มันก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับใช้งานได้ดีไม่ทิ้งคราบอะไรประมาณนี้ โอเค โดยรวมมันก็ดู หลังจากเช็ดแล้วมันก็ดูมีมิติขึ้นนะ มีมิติขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยว อาจจะหาผ้าสะอาดมา เช็ดอีกทีหนึ่งนะครับผ้าแห้งผ้าสะอาดนะ ข้อเสียของ ตัวผลิตภัณฑ์ก็คือหัวสเปรย์เนี่ยมันไม่ค่อยฟุ้งนะครับ มันจะ ออกมาเป็นเส้น เส้นแต่มันไม่ฟุ้งอ่ะมันไม่กระจายนะครับออกมาเป็นแค่เส้น เดี๋ยวก็ไปเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับโอเค ก็เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ ก็ดู มีมิติขึ้นอยู่นะครับนิดหน่อย อ่าดูมีมิติดูมีความเงาความ มิติความ ไอ้น้ำยาตัวนี้เขาไม่ได้จ้างผมมารีวิวนะ ผมเห็นในกลุ่มแล้ว เออมีคนแบบ เห็นแต่บอกว่า The King The King อะไรเงี้ยก็เลย ลองสั่งมาลองใช้ดูสั่งใน Shopee นะฮะส่วนด้านนี้มืดกว่า ส่วนพลาสติกชิ้นเงาอ่ะ ชิ้นเงาที่มันมีแลกเกอร์ก็ ทำให้แบบเงาขึ้นอยู่นะครับ มองไม่เห็น ก็มีความเงาอยู่นะ อ่า มีความเงาอยู่นะครับ เนี่ยผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนคันนี้คันนี้ใช้ ของ ลูปเจ็ดสิบเอ็ดนะครับสเปรย์วิงลูปเจ็ดสิบเอ็ด ก็เงางามดีนะครับ แค่ฉีดสเปรย์แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดออกง่ายๆเนาะ โอเคไงแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ผิดพลาดอะไรคอมเมนต์อะไรก็ ผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อ่าแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ผมใช้ ผ้าสะอาดเช็ดเนี่ยมันก็ เอ่อภาพที่ติดอยู่ตรงสีบนบริเวณแถวสีด้านอะไรเงี้ย ก็ก็หายนะครับก็หายก็ใช้ผ้าเช็ดก็ ก็หายแล้วก็ ดู ดูรวมๆแล้วก็มีมิติขึ้นนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อท้ายคลิปนะครับ เก็บรายละเอียดเช็ดนิดหน่อยก็ใช้ผ้าผ้าเนี้ยผ้าไมโครไฟเบอร์นุ่มๆหน่อยเช็ดนะครับ อ่า อย่างตรงเนี้ยมันก็มีพวกรอยคราบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ใช้ เอ่อผ้าสะอาดเช็ดมันก็ออกนะครับมันก็ออกอ่ามันก็ ทำให้แบบดูไม่เป็นคราบอะไรเงี้ยส่วนนี้จะเป็นคราบน้ำผมคราบน้ำ ตอนล้างรถไม่ได้ ไม่ได้เช็ดผ้าแห้งเช็ดซับน้ำนะครับ ส่วนดูสีสีเงาอ่ะสีเงาอ่ะมันก็ หลังจากที่ลงน้ำยาไปก็ทำให้เงางาม เพิ่มมากขึ้นนะครับอืมประมาณนี้เนาะ ครับ เนี่ยมีค่าเม็ด ค่าเม็ดก็เราสามารถเช็ดออกอืมก็ออกดีมันก็ออกอยู่นะครับ ก็เก็บ หลังจากที่ใช้ฟองน้ำลูบอ่ะก็ก็มาเช็ดเก็บรายละเอียดนิดหน่อยเนาะประมาณนี้แหละนะครับ อืม โอเค ส่วนต้องเรื่องฝุ่นเกาะไหมอ่ะต้องดู ต้องดูกันระยะยาวนะครับว่า จอดทิ้งไว้ฝุ่นมันจะเกาะหรือเปล่านะครับ